โอ้ย นี่ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งกับหยังมาเนี่ย โอ้ย แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงพี่น้อง ว้าว สุดยอดของแท้ ปิ๊กอีกแล้วจ้า ค่ะ วิถีอีสานบ้านยายปิ๊กอีกแล้ว โอ้ กำลังได้ส่ำนี้หนึ่งตัวนี้ เอาร่มแต่เช้าเลยพี่น้องเอ้ย มึงแน่ละร่ม
เบิ่งโลดเฮีย
เออ เอาร่มแต่เช้าเลยมื้อนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฮ้อนจังได้กะต้องได้เก็บตัว เสียดายบักพริกเนาะ <laughs> ตอนนี้ราคาก็ดีขึ้นอยู่ ไคอยู่พี่น้อง เก็บพริก เก็บพริกนู่นนะ บ่เก็บจังได้พุ้นน่ะ สาบลาบอยู่พี่น้องเอ้ย ดกกะดก พุ้นน่ะ
เช้านี่ได้ปลาปีก
ผู้ใด อะเดีย เอาโพดมาโพดแท้
ทายผ่าวันนี้แม่ โอ้ย ข่อยละ
โอ้ย ขี้เดียดเด้ มันไปกินหยังมาล่ะ โอ้ ต้นบักพริกสูงหลาย เหลียวบ่เห็นว่าคนเก็บบาดนี่
นั่งลงเซามี
<laughs> อุ้ย เอาฮ่มแต่เช้าแต่เสียวเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ โอ้ บ่ไหวเด้อนี่ แดดแต่เช้าเลย เก็บพริกกัน โอ้ มื้อนี้เฮิม บักพริกเฮิมดีเด้อล่ะ
น้ำมันเลย หน้าเฮิมเนี่ยมันจะ
อ๋อ หน้าเฮิมเนาะ มันนั่น มันสุกเร็วเนาะ บ่ยังแดดยิ่งแดงไวเด้อพี่น้องเอ้ย บักพริกนี่ ยิ่งแดดดียิ่งแดงไว
เบิดสุดจังสิเซาเน่า
โอ้ เนาะ ซุ้มสุดนี่กำลังงามนี่ สุดใหม่
ตะเวนเดีย
โอ้ <laughs> โอ้ มันแดงงามเด้อลูกพริกรุ่นนี่ แต่ว่าถ้าถูกฝนอีกก็คือเน่าพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้เก็บ
ผู้ใดละว่าบ่หันว่าแม่นเข้าห้องน้ำนะ
นี่จังสี่เฮิมๆ นี่เอาเลย เฮิมๆ เฮิมๆ ถ้าเบิดสุดนี่มันก็สิเก็บได้เรื่อยๆ เด้พี่น้อง ถ้าฝนบ่มา ถ้าบ่เน่า เอ้ย จังสี่ จังสี่เอาเลยเด้อจ้ะ เฮิมๆ เฮิมๆ ว้า บักพริกเฮิมมาหลายจ้ะฮะนี่ บ่แล้ว ข่อยเอาของเดียวเด้อมื้อนี้ คันเอาพริกดกปานนี้บ่ เอาพริกดกปานนี้ ข่อยเอาของเดียวเด้อนั่นนี่เด้อ เอาบ่แล้วเด้อนี่ พุ้นน่ะ เอาพริกเฮิมแม่นหมดเลยพี่น้อง เพราะว่าอากาศแดดเนาะ แดดจัดจังซี่คือบักพริกเฮิม อันนี้จังซี่บ่ได้เด้อ มันเน่า ไปเก็บพริกต่อค่ะ โอ้ย สุดยอด แดดพี่น้อง เดี๋ยวนี่ไปก่อน ไป เต็ม เต็มแล้ว แล้วถึงพักกินข้าวแล้ว ดูแดดสิทุกคน โอ้โห ถ้าบ่มีฮ่มนี่บ่ไหวเด้เนาะ ไป เดี๋ยวได้พักขึ้นกินข้าว โอ้ แดดดี แดดดี โอ้ย โอ้ย มาหม่องนี้จั่งฮู้ว่าแดดคัก <laughs> พักกินข้าวเพิ่งได้กระแป๋งเดียว โอ้ย อย่าฟ้าวเหี่ย อย่าเหี่ย อย่าเหี่ย <laughs> โอ้ย โอ้ มันหนักๆ ดีดีเด้อ มันอันตกพริกก็เฮิมหลายเนาะ พริกเฮิมแล้ว อ๋อ ก็เหี่ยไปนำบาดนี่ เอ้า ได้แป๋งเดียวหนึ่ง โอ้ ฮ้อน ฮ้อน ขึ้นกินข้าวพี่น้อง มา เออ ขึ้นก่อนเลย <laughs> ฮ้อน ฮ้อน โอ้ย มื้อนี้ฮ้อนคักพี่น้องจ๋า สุดยอด สุดยอด พักก่อน พักก่อนจ้า แดดคะเนขนาด โอ้ย นี่ตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งกับหยังมันนี่
แกงนี่
โอ้ แกงหน่อไม้ โอ้ แกงหน่อไม้ใส่ไข่มดแดงพี่น้อง ว้าว สุดยอดของแท้ ถึงแล้วแม่แซ่บพี่น้องจ้ะ ไป
มันมาจากคุณอ่ะ
โอ้ย ไข่มดแดง ไข่มดแดงเพิ่นใส่ฟรีซไว้เด้อพี่น้องนี่ โอ้ย
มีสาธุน้ำ
สาธุน้ำ
ไปกินน้ำ
นี่ล่ะ
มันก็เป็นโล
เป็นตามันคักเนาะ
ฮะ
โลเท่าไหร่เพิ่นขาย โอ้ เป็นตาซื้อ ข้อยก็สิซื้อคือกันจักโลหนึ่ง แล้วบ่มาขายเนี่ย โอ้ ข้อยเสียดาย ไข่มดแดงโลละ 350 บ่ถืกเด้อนี่ ทางอื่น 500 พุ้นเด้อ เนาะ ว่าข้อยสิสั่งเด้อ คันมีอีกไหม ไข่มดแดงนะ ข้อยอยาก ข้อยก็มักคือกัน อ่ะ กินข้าวพี่น้องจ้ะ ล้างมือก่อน โอ้ย สดอ่างพี่น้องก็ดูไหม ไข่มดแดงนี่แหม ข้อยมักมักได้ไข่มดแดงพี่น้องเอ้ย
เสือเล่นกับบ่สูบบ่เจ้าบ่
ยอด
อยากออกไป อยากออกไป
ไข่มดแดง ข้อยเห็นแต่หมู่กินในคลิปเนาะ ข้อยก็อยากซะแล้ว
มีตอมแผง พ่อใหญ่เพิ่นสิฆ่าว่างั้นดิ เพิ่นให้บัดสุดท้ายนั่น
<laughs> ตำบักหุ่ง
ฆ่าแม่มันโลด เว้ายาก
มันดื้อ มันจะบ่เก่ง
ผู้ใดจะฉีกให้ละตอนนี้
แม่ไป
อยู่บ่ได้บอก
บ่ฉีกให้เด้
บ่ได้บอกยาก
มันตอนไปหาสอนไม่เห็นกันนะลูกเด้อ ก็ครบแล้วนี่เด้ ไปหาสอนแม่แม่กันน่ะ แม่ว่าท่านมีสอน
พี่เอาพี่มา
บ่ สอนมันมีอยู่ ลูกกะซ่าเด้อลูกเด้อ
ข้างหลังแม่ก็มีวางอยู่นี่
ใช่โลด บ่มี
ปลาแดกไข่บ่แม่น
ล้างถ้วยให้ก็บ่ได้ มันสิขาดมันได้เฮ็ดหยังหลาย
ไข่มดแดงใส่หลายปานใดล่ะนี่ ครึ่งโลบ่ ยายนวล ใส่ครึ่งโลบ่ไข่มดแดง
จักสองถุงก็แปลกมา ก็เป็นคุณ
เด้อ นั่นล่ะ โอ้ ดีเนาะ
งูไทยหรอกครับ
มันบาดเลย
ลอกเลย ปีนนั่นมึง
เจ้าของมันเก็บ
งูไทยหรอกครับ
มันติดต่อ ว่าแล้ว ลุกขึ้น อยู่ซื่อๆ ตัว
ไปฉีดยา จับปากกาบาด ไปฉีดยาพุ่น
จะว่าอยู่ว่าอยู่ไปหาหมอทางแหงแหงอยู่ทางอื่น
ไปนี่คมเขาเบิ่งให้
ไข่มดแดง
มันสิเป็นคือบักนั่นแล้ว
ฉีกแล้วบาดว่าบ่ฉีก
เงินบ่ตรง
ฮะ
เงินบ่ตรงเป้า
แม่นแม่น
ก็จะว่ามันสิกล่าวขอได้ยก
แต่เรียกใคร
ม่วงใบบัว
ไปอยู่แล้วตอนนั้นเคยยากเพราะว่าเขาค้าลงเขาเปิดโรงเรียนแล้ว
มันได้ทีมันก็นี่เนาะ
เขาเปิดโรงเรียนแล้วเขาไปทำความสะอาด
กินแบบบ้านเฮา
จักมันเป็นจังซี่แล้วอีเบียว่าจังซี่ละพอมันก็เป็นจังซี่ละมันบ่แต่มันว่าคนบ่เรียกแล้วเอาตั้งแต่กรรมพันธุ์มาไว้นำกูเนาะว่า
ใบบัว
เดี๋ยวมึงแต่หน้ามือมาเดี๋ยวเบิ่งว่ะ
เอาเข้าใส่
ล้างมือเราไปนั่น
น่าจะแบบ
ตัวล้างเฮ้ย
ไม่ว่าบ่บอก
เต็มปากอยู่นั่น
เย็นได้ล่ะมันเป็นไงมันว่าพอบักไข่
จีกบ่แดกอยู่นะ
แซ่บก็พุ่นล่ะ เอาหนังมันออกเลยได้บาด
บู๊ย แล้วฮอดแล้วย้อนจีกปลาแดกพุ่นล่ะ
สวนผู้เฝ้า
มีแต่แนวมืดๆนะ <laughs> เด็กน้อยกินบักม่วงใบโบกก็เป็นติล่ะ อ๋อ พายุกินม่วงใบโบกติ
ลำมาเล็มลำ
<laughs> แซ่บแซ่บ
อย่าไป
หมดสามหน่วยไง มะม่วงใบโบก
เนี่ยมันแน่นย้อนน้ำม่วงใบโบก
เออ ข้อยก้มบ่ได้เด้อบาด ข้อยอิ่ม
กินอิ่มค่ะแล้วย้อน
ข้อยอิ่ม ข้อยก้มบ่ได้
น่ากินจ้ะ
เออ ก้มบ่ได้เด้อ
พอเฮ็ดมันกินได้อยู่
ไปนอนถ่าอยู่นี่ล่ะติ แดดกะแดดเนาะ
อยากได้เขาแล้ว แล้วก็บ่กินนะ เดี๋ยวนี้เพิ่นว่ามันแซ่บ มันกินแล้วนะ
ตะกี้ตอนน้อยๆก็คือกันกับอันนั้นพายุล่ะ พ่อใหญ่แม่ใหญ่เฮ็ดให้เนาะ มะม่วงใบโบกเนาะ กับบักตูม ใบบักตูมแม่ โอ้ย แซ่บหลาย
คือบ่ไปกินพุ่น
อะไรมันมาบ่กินได้ว่ามันกินแล้วมันแซ่บ
แซ่บบ่ล่ะ อร่อยไหม พายุอร่อยไหมล่ะ อร่อยไหม
เด้ว่ามันแซ่บอีหลี
อร่อยไหม นะ กินมะม่วงใบโบกกับเป็ด
เฮ้ย มาบ่ได้ตีแล้วแบบ
เป็นหยังล่ะ
เต้นทำคนนั่นแหละ
เป็นหยังล่ะ ทางพุ่นกะบายคือกันนะ อู้ หมดจักหน่วยอะ มะม่วง
สองหน่วย
ข้อยสาม โอ้ แซ่บอีหลีเนาะ หน้าฮ้อนนี่ต้องกินมะม่วงเนาะ จังมีแฮง
กินได้กินได้ไว้คือบ่กินนี่มันยัง
เขาเบิดแล้วโบกนึงเขากินแล้ว
เดี๋ยวก่อนหมู่เลยมื้อนี้ เพิ่นกำลังจุ่มกัน แล้วละไปแล้วแล้วบ่ โอ้ แดดฮ้าย 5 โมงครึ่งละแดด พี่น้องเอ้ย แดดคัก แดดจนฮอดค่ำกักเด้อมื้อนี้ คักๆ แน่ๆ คักๆ เอ้ย อ่ะ จุ่มจุ่ม จุ่มจุ่มมา แล้วแล้ว <laughs> พุ่น อ่ะ <laughs> ผู้ลางคนก็หันหลังเหี่ยวใส่กันเอ้ย <laughs> ฟ้าวอยากแล้วหลายย่านบ่แล้วนะ บ่เข้าห้องน้ำเลยติ โอ้ย ออกฮ้อนมือวืบๆ อยู่ โอ้ย ป๊าด มาเก่งแต่ละแม่ แบกเองเลยนะแม่ วู้ ของแท้เลย แบกเองอะ โอ้ย พญารัตน์ เจอของแท้แล้วนั่น อ่ะ ไป ข่อยกะนั่นคือกันล่ะ สั่งกิโลบัดพี่น้อง ก็สิได้เมือแล้ว วันนั้นเบิ่งแดดนี่ล่ะ บู๊ แดด 5 โมงกว่า มาแดดคักแดดเนี่ยแท้พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ตะเว็นยังต้องฟ้า 5 โมงกว่าเด้นี่ ไป ได้สองกระแป๋งคือเก่าแล้วมัน บ่เกินนี่ ได้ถุงครึ่งคือเก่าพี่น้องเอ้ย เรื่องได้เลือก ได้เลือกบักพริก บักพริกถืกฝนเน่าพี่น้องเอ้ย
เตะเติมอยู่
เตะเติม อู้ย ออกฮ้อนมือไป ล้างมือก่อน อู้ มื้อนี้ประมาณสิ 20 ถุงคือเก่าบ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด โอ้ เกือบแต่ 20 คือเก่า โอ้ ขอพัดลมจักบาทเนี่ย โอ้ ข่อยคือสิมีแฮงหลาย
ไว้ให้เพิ่นเล่นนำแน่ ถอยอย่าสิเล่นแต่เจ้าของผู้เดียว
เออ อีน้อง
อัศจรรย์ฮ้อนเด้อมันไหม อัศจรรย์ฮ้อนคักๆ
ในสวนนี่สามถุง
นี่สแปงจ้ะ เดี๋ยวได้ซ้ำเก่า
นี่หาข่อยจะบาทกันนะ โอ้ย แขนก็จะเป็นแนวอื่น
แขนลอย ได้ซ้ำเก่าซ้ำเดิม ได้ซ้ำเก่าซ้ำเดิมพี่น้อง คนที่เพิ่นเก่งเพิ่นก็ได้สามถุง ทุกมื้อนี่มันเก็บยากพี่น้องจ๋า บักพริกเก็บยาก พริกเก็บยากนี่เพิ่นให้โลละ 10 บาทนะคะทุกคน พริกรุ่นสองเก็บยากพี่น้อง บ่คือรุ่นแรก เพิ่นก็เลยจ้างแพงกว่าเก่า แต่ตอนนี้ราคาพริกก็โล 40 นะทุกคน เนี่ย เอาได้นี่นะ ขนาดค่ำๆ ก็ยังได้ใส่ร่มอยู่เด้อพี่น้อง ดูแดด แดด 5 โมงกว่าเลยนี่ นี่ ดูเอาพี่น้องเอ้ย ตัวสิได้เงินเพิ่นเนาะ ดีกว่าอยู่ซื่อๆ พี่น้อง เนาะ ดีกว่าอยู่ซื่อ ก็ยังได้ค่าขนมอยู่จ้ะ อันนี้นะคะ คลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ เป็นกำลังใจให้กันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่